สบายดีและสวัสดีครับท่านผู้ชม มื้อนี้เปิดร้านมื้อแรกพี่น้องกำลังเก็บนะ สบายดีปลุง
สบายดีป่ะลุง
เป็นตาสงสารเมียพี่น้องอะ ขายเครื่องก็บ่ได้จ้อย เจ็บท้องก็เพราะเจ็บท้อง ตนเราเด้พี่น้อง เจ็บท้อง
สบายดีจ้ะพี่น้อง
จักสิเฮ็ดแนวใดเนาะไก่ก็
นั่งหลายพี่น้อง
มันนั่งหลายมันเจ็บท้องปั่นท้องพี่น้องอะ ตอนนี้ก็เป็นเวลาเกือบหกโมงแล้วพี่น้องอะ ก็สิได้เก็บร้านแล้วพี่น้อง นี่พี่น้อง เก็บกองแบบนี้เนาะ แล้วเอาเข้าแบบนั้น เอาละพี่น้องเดี๋ยวไก่สิขออนุญาตเก็บเครื่องก่อนเด้อ
ค่ำมืดแล้วพี่น้องเก็บเครื่องพี่น้องเอ้ยฝนก็ตกแฮงแฮง ฝนตกแฮงพี่น้องเอ้ย เลยพากันเผาเก็บเลย
ฝนตกพี่น้องเอ้ย เมื่อยังบ่ได้
อ่า
มาหอดเฮือนพี่น้อง
เป็นอะไรมาบ่
ลุยน้ำหวาน
ฮะ
บ่
ได้เงินสี่สี่แสนกว่ากีบ
ใจตนนั่งจนเจ็บท้อง
พอได้ซื้อได้
เด็กพันบาท
พอได้
เล่นสิตายบ่
เด้ สี่แสน
พอได้แล่นแล้วค่ะมาซื้อ
ก็จะมันพอเด็กขาห่านใครกว่านั่งอยู่เนาะ
ได้ได้ค่าอาหารกับซื้อกินเหรอ
นั่งอยู่ก็บ่
โอ้เด็กน้อยเลยกินหมดมื้อ
กินแม่หมักแตงน่ะ เขา
น้ำหวานพี่น้อง
เฮ้ยแล่นนำกับบ่ทันฝนตก
กินน้ำหวานนำกันนะพี่น้อง ปั่นท้อง
พุ่ม
เจ็บเสียบมานี่มัน นั่งหลายเจ็บเสียบ
ตุ้มหัวเลยบ่เอ้ย
น้ำหวานพี่น้องกินไหมแม่
มันกำลังโต
เอามาแตงใส่มันสิไปตะกินอยู่บ่วะ
ทำมาบ่
บ่นะ ซื้อซื้อไก่กับอวย
เออเขามาเบาไว้
อ่ะ ฮะ เป็นหยัง ตกแฮงแฮงเนาะ ข้าวอีแม่ถ่วงเมื่อไหร่บ่ยะ
ได้เลย
ได้ยัง
ฮะ
อีหยังอะนะ
เดี๋ยวซื้อไปเอาใบกะเพรามาหน่อยเด้ ยังนะน้ำบ้านถั่วดำ
เอ้า
อีหยัง
เงินสี่แสน
อีต้นเจ้า
อืม
ให้เพิ่ม
จะมาแต่ไส
สบายดีพี่น้องมาเด้อกินน้ำบ้านน้ำกันเด้อ
ฮะ เด้เอาเงินนี่นะ
เด็กเงินสี่เส้นกี่
เงินสี่แสนเขาตื่มให้ห้าแสนเนาะ
โอ้ยกระบาบ เงินสี่เส้นกี่
หนึ่ง สองสามสี่ห้า
สี่หาเอาตืมให้หาเป็นหา
ตื่มให้ห้าแสนเงินเดี๋ยวจะทุบนะ แบ่งให้เจ้า
เงินเมื่อวานนี่บ่ ตะกะบาทเนาะ
โอ้ย
บ่มีคนเลย
ได้เอาจานมาตรงนี้ บ่มีคน ซื้อขายพอได้ซื้อกิน
ขายส่งช่องโต เขาไล่เป็นเงินบาทเด้ ก็สามแสนเลยเนาะแล้วก็มาขายเสือตัวหนึ่ง ขายส่งช่องโตเสือตัวหนึ่งอ่ะสี่แสนบาทนะเธอ ได้
ที่กระว่าพี่น้องเอ้ย ลงไปเจ็บท้องเจ็บไข้
มาเด้อ กินน้ำมันมาแม่เผา มันมีเฮ้ย
เอาบ่
สี่สิบบาท
รอจ่าย
มันเงินขืนให้เข้ากับตื่นได้แหละ
เขาสิเอาเลย นี่ไปเกี่ยวหญ้าให้งัว มา มันฝนตกมาแต่หน้าคงมากูนับกับบัวทันเครือ
โอ้หาเจ้า
ลงไปแล้วมันแดดแดดเนาะ
เอาว่าอยู่เอาสงสัยจะไปนะเอาโทรหากับบ่ฮับ ซึ่งมีแลนขึ้นมากับบ่แลนทางนั้นกัดพ้นห้ามย่านนั้นเครื่องเอาบ่ทันเท่าโพดลง
ปะ อืม อืม
พุ่งไปใช่หนี น้องสาว น้องสาวจ้ะโอ้ยยังใส่ใส่หนีสองเมือง
บอกให้เขาเฮียนก่อนเลย
เป็นหนีชาวเมืองบอก
ได้บ่หลายพี่น้องพอจะได้ซื้อใส่จ่ายไก่กัน ตื่มให้เมีย ต้นเรา นั่ง
งานนี้เจ็บท้อง
บัด เจ็บท้อง
เจ็บเสียบแล้วมึง
ไก่มาขายบ่เป็นพี่น้องขายบ่ ก็เลย อันเมียบ่ลงนี่แล้วพี่น้อง อันเรายังบ่ลง
บ่รอด
อืม
แม่มักถั่ว ดำมันก็เหลือง
ชอบคือดำ เงินบ้านนี่แบ่งให้แม่เฒ่าแสนหนึ่งแบ่งให้มุ้ยน้ำเบี้ยแสนหนึ่งหมด
แบ่งไปแบ่งมา
หายเมียกับกับเฮาก็ได้ใส่คือเก่าน่ะ
ใส่มาคือเก่า ป้าเรามันตกบัดเดียวเนาะ
อืม พ่อเฒ่าก็ไปตีไก่ได้แสนหนึ่งมื้ออื่นสิซื้อถ่าน
ไป
พ่อเฒ่า
อืม น้ำกับไปบอก
ตีไก่แท้
อืมใส่ใส่
อืม ลองทำด้วยนะ
ทำไปถามมันคล่องกับมัน ใส่
อืม มีคนมาทวงเฮา เป็นเวียดใช่ไหม
เออ
เขาเจ้าว่าเฮาเป็นคนเวียด
อืม
เขาเขาว่าเขาเอาพวกเวียด
ถามเรื่องนะ ถามเรื่อง
เจ้าพวกเวียดอะ
อืม
คนลาวมันคนเวียดอะไร ดำคือหรือเนาะ
กับอ้างกับเขาอีกหมดอยู่ตลาดคุณนะ
โจร โจรหาลอย
ก็ว่าเขาเป็นเวียดอีก
ต้องต้องแบบพอเขาบอกก่อนไอ้เนี่ยก่อน
นะ มันใต้เหรอ
โอ้ย
เพราะว่าใต้
แถวแถวเขมรเนี่ย คือเจ้า
สมาชิกสองตัว
ผิดกันหมดมือ
ยังบ่ได้มาพี่น้อง แบ่งกับมี
เอื่อยห้ายังว่าเอื่อยห้ายังว่าเอื่อยห้า
หายัง
ยักหายว่าน้องอันนั้นอันนี้ห้า
เออที่คนนี้
หายมัดมือพอมันมัดมืออีกเอื่อยนะนะ
อืม
น้องก็หายมามันเลยทั้งหายทั้งห้ามาเลยนะ บุ๊บอ่ะ มันแบ่งมันเห็นเสร็จ หายแล้วมั้ง แม่ถามนะคือมีรออยู่พ่อครัวเขาเจ้านะ
ว่าไว้ยัง
เขาบ่ยิน คันต้มซุปกว่านี้นี่แซ่บเลยนะมา เดี๋ยวซุป
คันบ่หาเนี่ยบ่ได้กินพี่น้องเอ้ย สิปานใด
เมื่อดิ
กินต่อ คนมาห้อยมันโพดแล้ว
มันผดอยู่เหรอ
เฮ็ดยังแรงเลย
นี่สิต้มหอยกับอันนั้นแกงปลา
ต้มไก่ว่าอะไร
ไก่ตัวหนึ่งนะ
อยากไม่ต้ม
อืม
คือไก่มาตัวหนึ่ง
ต้มให้เขาเปียกก็ได้
ไก่ก็ย่างอยู่ ก็ซื้อหมูมาโลเอาซื้อกระดูกหมูมาโลหนึ่ง
ได้อ้วกไก่
สั่ง
หน่อย
แบบตึกปลาได้สี่โต๊ะ
อืม
ไปอ่านเจ้าหาลงไปตลาด
อืม
หาเจ้าไปเลย
อืม
แบบว่าเอาเอาให้บดีโต๊ะหนึ่ง แบกมา แล้วเอาให้เราไล่จงไปพอเฒ่าแน่
มันก็อ้วน
มันแพงพอเฒ่า
หนูเถามา
ไปเอาเขาอยู่ไหม สายเงินป้าพี่น้อยสองตัวนะ โยนเงินไปเขาเนาะ เขาฝากเงินมาพี่น้อง โอนมาจากไทยเลยนะ
เอาไป
แต่กินเปอร์เซ็นต์
เอาไปหาใคร
อ่าเก้าเปอร์เซ็นต์เลยนะ ให้ ให้ผู้นั่น
เออ
อยู่นี่นะ
น้องดูนั่นนะก็โอนบอก
อยู่นี่นะ ไก่เรื่องเรียนนะ
ขอบใจเด้อน้ำตาลแซ่บ
แต่ผมเนี่ย
แม่มักก็ได้
มันข่อยน้ำบ่ข่อยมากมันข่อยบ่เอามาใส่บ่ข่อยมาก
บอกแป้งมันเห็นมันนะแม่เอ้ยเจ้าเจ้าคู่เอาเขามาจ้ำ <laughs> มันบอกข่อยแม่เอาเขามาจ้ำนะแม่เอ้ยคือเลยเลยแม่เอ้ยมันบอกข่อย
เอาล่ะพี่น้องคลิปนี้ก็สมมามาควรนะพี่น้องเนาะอ่าใช่ขอปิดคลิปลงเพียงส่ำนี้นะพี่น้องเด้อพ้อกันใหม่คลิปหน้าเนาะพี่น้อง อยู่ดีมีแรงสุขุสุขคนนะพี่น้องเด้อขอบพระคุณทุกการติดตามทุกการสนับสนุนเด้อ ขอบพระคุณผู้ใหญ่ใจดีเนาะที่คอยช่วยเหลือไก่มาตลอดเนาะอ่าคอยสนับสนุนไก่มาตลอดอ่าก็ ท่านผู้ชมทุกๆท่านเนาะที่อ่าเบิ่งโฆษณาของไก่เด้อ ขอบคุณหลายๆครับสุขภาพแข็งแรงทุกท่านเด้อจ้า กินแล้วก็มานอนพี่น้อง
สบายดีพี่น้อง
มื้อนี้ติแหละ
บายพี่น้อง
เอ้อไฟดับซ้ำพี่น้องเอ้ย เสียงเขียดที่หน้าห้องเนาะพี่น้อง
แม่เครื่องบ่แห้งบ่